เป็นไหมเวลาขึ้นมาบนฝ้าแล้วก็มองอะไรไม่เห็นเลย อ่าวิธีทำนะครับก็คือหมุนหลอดไฟออกมาก่อนนะครับ หมุนหลอดไฟออกมาก่อนเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆแงะตัวนี้ออกมานะครับ หนึ่งสองสาม ทีละมุมนะครับ มันไม่มีอะไรครับมันก็แค่เข้าเอาตัวเนี้ยไอตัวตัวปีกตัวนี้มันเป็นตัวบีบเฉยๆ เห็นไหมครับก็ดึงออกมาได้ตรงๆเลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ใส่หลอดเข้าไปเหมือนเดิม อ่าหลังจากเปิดไฟนะครับมันก็จะ บนฝ้าเราก็จะสว่างวาบแบบนี้เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องเอาไฟฉายมาส่องแล้วนะครับ ก็จะสามารถดูได้เลย โอเค